กระบะ POER ครับของ Great Wall Motor นะ ขายที่มาเลเซียเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซล เทอร์โบด้วย 160 แรงม้า หน้าตาแบบนี้ บ้านเราไม่น่าจะขายรุ่นนี้ต้องรอรุ่นต่อไป เดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าว่าสวยหรือไม่สวยครับ ภายในครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยพวงมาลัยมี paddle shift ด้วย เป็น multifunction มี cruise control ให้คุณ แต่ที่เด่นๆเบาะโคตรเนี้ยบเลยอะเบาะดูดีมาก ปรับด้วยไฟฟ้า คู่หน้าก็ปรับด้วยไฟฟ้า เกียร์ 8 speed นะครับ เกียร์ออโต้ 8 speed ดูดีไซน์สวยมาก auto brake hold มีให้ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ นี่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ มี wireless charge ให้ หน้าจอขนาด 9 นิ้วเฮ้ยยะตัดแสงออโต้ด้วย ไฟ LED ด้วยนะจ๊ะ นี่ไฟ LED ด้วย เบาะหลังนั่งโคตรสบายเลยครับท่านผู้ชมครับ แน่น เอนดี มีปลั๊กให้ด้วยนะครับ ช่องแอร์ 2 ช่อง POER กระบะของ Great Wall Motor